Recap Trend Jewelry ใน 3 เดือนแรกนะคะของปี 2024 วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงว่าในปี 2024 นี้ เครื่องประดับอะไรที่กำลังมาแรงนะคะ อ้างอิงจากเพชรพันตรา เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเค้กจะพาทุกคนไปดูที่สาขาเดอะพรหมนานะคะ เดี๋ยวแอบไปถามน้องพนักงานกันนะคะว่าจิวเวลรี่ของเพชรพันตราเนี่ยมีอะไรรุ่นไหนที่ลูกค้ามาสนใจมากที่สุด เพื่อใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อหรือใครที่จะไปทำธุรกิจนะคะ ก็จะได้รู้ว่าเทรนด์ตอนนี้เนี่ยอะไรกำลังมาแรงค่ะ สวัสดีค่ะน้องกิ๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า พี่เค้กแอบถามนิดนึงว่า เซ็ตเพชรที่ช่วงนี้คนถามเยอะที่สุดในช่วง quarter แรกแบบ3 เดือนแรกอะอะไรที่แบบคนนิยมแล้วก็ถามบ่อยๆ ขอดูบ่อยๆเบอร์
ก็จะเป็นเซตนี้เลยค่ะ
1 เตรียมให้แล้วนะคะ แอบไปทำการบ้านมาเพราะว่าบอกว่าเดี๋ยวจะมาถามว่าอะไรที่ขายดีนะคะ ก็คือ2เซตนี้ทำไม2เซตนี้ถึงขายดี
สองเซตนี้จะคุ้มที่สุดค่ะ
จะคุ้ม
ใช่ค่ะ
มันเรียบๆด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าคนนิยม อันนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่ซื้อง่าย แล้วก็ราคาจับต้องได้
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
อ๋อ เพราะว่าช่วงต้นปีอ่ะเป็นช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ แล้วทีเนี้ยคนก็จะมาสอยเซตเนี้ยไปเป็นพวกของขวัญอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ก็คือเป็นรุ่นคลาสสิกของเราอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วทีนี้พี่อยากรู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่านอกเหนือจากตรงเนี้ยแบบสินค้าประเภทอะไรที่แบบกระแสมา
ก็คือ
เอาเป็นช่วงต้นปีนี้นะ
ค่ะ ก็จะเป็นสร้อยเซ็ตก็ขายดีนะคะสร้อยคอใช่ค่ะ
สร้อยเซ็ต สร้อยเซ็ต
สร้อยแต่งงานค่ะ
เห็นบอกว่าคนถามเยอะมากแอบขอดูนิดนึง
ได้ค่ะ
เอาชุดเอาเลือกมาเลยตัวที่แบบจี๊ดจี๊ด
ตัวจี๊ดๆนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้
ตัวนี้นะคะ
อันนี้เรียบหรูค่ะ
เรียบหรูมาก สวยมากทุกคน คือต้องบอกกันว่าเซ็ตเพชรเนี่ยเป็นเซ็ตที่คนช่วงนี้แต่งงาน คนช่วงนี้แต่งงานใช่ไหมคะ แล้วก็จะนิยมใส่ แล้วเขาเลือกกับพวกกระปุกแบบนี้ได้ด้วยหรอ
ได้ค่ะใช่
เพราะว่าเพชรมันเข้ากันได้ทุกชุด โอเค สวยมาก และถ้าเกิดอย่างนี้เช่าอ่ะ
เช่าได้ค่ะ
ราคาเช่าเท่าไหร่
จะอยู่ที่ 4,990 ค่ะ
4,990 บาทได้เช่าด้วยนะคะ แล้วก็ไปใส่มาเปลี่ยนด้วย ทีนี้เรามาหมวดพวกสร้อยเซยแล้ว ตอนนี้ฮิตจริงๆนะ ถ้าเกิดสมมติว่าหมวดอื่นล่ะ แบบสร้อยข้อมือแหวนเหวินอะไรเงี้ย อะไรที่ฮิต
ก็จะเป็นแหวนค่ะ
อะไรอันนี้นะคะ
จะเป็นแหวนล้อมนะคะ
เป็นแหวนแถวรอบวงแบบนี้ คือแบบนี้ที่คนนิยม
ใช่ค่ะ
คือนิยมตลอดกาลไม่เคยเปลี่ยนเลย
ใช่ค่ะ
ในสามวงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู วงไหนที่แบบที่ป๊อปที่สุด
ก็จะเป็นวงนี้ค่ะ
วงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เราก็มา survey ด้วยนะคะ บางทีเคก็อยู่เคก็ไม่ได้ <laughs> รู้กับเขาหรอก เฮ้ยวงนี้สวยน่ารักนะคะเพชรเล็กๆทำไมวงนี้ถึงขายดีกว่าวงอื่น
วงนี้สวยค่ะ
แล้ววงนี้ไม่ดีเหรอ วงนี้ก็สวยนะ
วงนี้ก็สวยค่ะ
แต่ว่าวงเล็กๆมัน
วงเล็กๆสามารถใส่ร่วมกับแหวนเพชรเม็ดชูตัวอื่นได้ค่ะ
ใส่ stack กันแบบนี้
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ทุกคนใช่ปะ
ใช่ค่ะ
สวยนะ
อันนี้เขานิยมกันมากเลยค่ะ
คนก็จะนิยมใส่แบบคู่กันแบบนี้อ่ะ คือตอนนี้แหวนเพชรรอบวงมาละนะคะ เราก็จะมีใบรับประกันให้แบบนี้ด้วยนะ
ใช่
แล้วก็แหวนเนี่ย ส่วนมากนี่เพชรประเภทไหนที่ขายดี เพราะเรามีCVD นะคะแล้วก็มีเพชรโมอีสแล้วก็มี CZ ตอนนี้เพชรอะไรที่แบบกำลังกระแสมาแรง
กระแสมาแรงจะเป็นเชด จะมี CZ ค่ะแล้วก็โมอีฟด้วย
โมอีสนะคะ ก็จะเป็นโมอีสที่เป็นสต็อกอยู่ตรงนี้ของเราเลย
ใช่
กระแสมาแรงมากๆ โอ้โห สุดยอด สวยมากๆนะคะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วอย่างพวกต่างหูล่ะ
ต่างหูจะเป็น
ถ้าต่างหูกับแหวนนี่อะไรนิยมมากกว่ากัน
แหวนค่ะ
เม็ดค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ
เม็ด50ตังค์
เม็ด50 ตังค์เลยนะ ถ้าเป็นต่างหูส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซต เน้นเป็นเซตเจ้าสาว เซตเป็นเซตอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ หลังจากเรากลับมาจากสาขานะคะ เดี๋ยววันนี้เคก็จะมา recap ให้ทั้งหมด 3 หมวดนะคะ ที่คนสนใจมากๆ และตอนนี้เป็นกระแสมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือเป็นต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวค่ะทุกคน ซึ่งต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวเนี่ยบางคนก็จะเลือกเป็นเซตแบบนี้ ซึ่งเป็นเซตที่ฮอตฮิตตลอดกาลมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเงียบหายไป แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นกระแสกลับมาแล้วคนถามเยอะมากๆเลยเรียบโก้เนี่ยแล้วก็ใช้ได้คลาสสิกตลอดทั้งปีนะคะ เซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่หรือว่าจะเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ได้ แล้วที่สำคัญค่ะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2-3,000 เท่านั้นนะคะสร้อยจี้เนี่ยเริ่มต้นที่ 1,990 ต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสมากๆเลย โดยเฉพาะต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวประมาณ 50 ตังค์นะคะ อันนี้เค้กแอบอ้างอิงจากที่ลูกค้ามาถามก็คือน่าจะเป็นดาราใส่ในซีรีส์นะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่เป็นกระแสมากๆแล้วก็คือยอดขายดีมากๆเลยในช่วงนี้ ในหมวดที่ 2 เลยก็คือในหมวดของชุดเครื่องประดับสำหรับ wedding ค่ะ wedding เนี่ยคือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง quarter ที่คนแต่งงานมากที่สุดของปีค่ะทุกคน ต้นปีนะคะก็เริ่มแต่งมาเรื่อยๆ แต่จะเริ่มอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เป็นช่วงเนี่ยเมษาแล้วก็พฤษภา เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยหน้าฝนเนี่ยคนก็จะไม่แต่งงานแล้ว ดังนั้นเนี่ยในช่วง quarter แรกเนี่ยคนก็มองหาพวกเครื่องประดับในงานแต่งงานมากที่สุด เครื่องประดับที่ตอนนี้คนสนใจก็จะเป็นสร้อยคอนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่กำลังมาเลยก็คือสร้อยข้อมือค่ะทุกคนสร้อยข้อมือที่มาเป็นกระแสมากๆเลยก็คือสร้อยข้อมือทรง Princess Cut หรือว่าทรงแฟนซีนะคะ ปลายปีที่แล้วเนี่ยเค้กมีการคาดเดาว่าทรงแฟนซีที่เป็นแหวนเนี่ยกำลังจะมา แต่ว่าตอนนี้นะคะ เพชรพันตาที่ popular ก็คือจะเป็นสร้อยข้อมือค่ะ ซึ่งเค้กไม่แน่ใจเหมือนกันจริงๆแล้วสร้อยข้อมือเนี่ยจะขายได้เรื่อยๆ ไม่ได้บูมมาก แต่ใน quarter แรกเนี่ยสร้อยข้อมือเพชรเนี่ยบูมมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ร้านเราร้านเดียวเนาะจากกระแสที่เค้กไปดูสำรวจตลาดมานะคะ ช่างเชิงที่ผลิตสร้อยข้อมือเนี่ยเป็นอะไรที่แบบคนชอบมากๆ แล้วก็นิยมมากๆเลยนะคะ ส่วนในหมวดที่ 3 นะคะ แน่นอนขาดอะไรไปไม่ได้นั่นก็คือแหวนค่ะ แหวนเพชรตอนนี้นะคะ ที่มาแรงนะคะ เค้กจะมีทั้งหมด 3 รุ่นของเพชรพันตรานะคะ รุ่นแรกเลยนะคะ ชื่อว่ารุ่น The Queen ซึ่งรุ่นนี้ทำไมเพชรพันตราถึงฮิตที่สุด ต้องบอกกันว่าเราอ่ะจะต้องไปลองดูก่อนส่วนใหญ่นะคะ ช่างเขาจะไม่ทำเซตนี้เลยทุกคน เพราะว่ารุ่น The Queen เนี่ยฝังยากมากๆ กว่าเราจะโน้มน้าวช่างให้ทำนะคะ ใช้ช่างถึง 4 ท่านนะคะ ในการผลิตเราจะผลิตแค่เดือนละ 2 ชิ้นนะคะ ก็เลยมีจองจองจองมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือยาวไปจนถึงแบบกลางปีแล้ว คนก็จะนิยมเพชรที่แบบชูสูงมากขึ้น เมื่อในมีงานแต่งงานใช่ไหมคะ ลูกค้าเนี่ยก็จะซื้อไปออกงานด้วยต่างๆ นานานะคะ งานอีเวนต์ต่างๆ งานแบบสังคมต่างๆ ก็จะมีมากขึ้นเนาะรุ่น The Queen เนี่ยก็เป็นรุ่นอะไรที่ฮอตฮิตสำหรับคนที่ออกงานนะคะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ฮอตฮิตตลอดกาลนั่นก็คือแหวนเพชร Eternity Ring นะคะ Eternity Ring เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เพชรที่เป็นทรงแฟนซีเนี่ยมาแรงมากๆ ก็คือจะเป็นแบบเพชรสไตล์นี้นะคะ เป็นเพชรกลมผสมเพชรแฟนซีต่างๆ แต่ว่าในปีนี้เพชรทรงกลมค่ะ เป็นอะไรที่มาแรงมากๆเลย และโดยเฉพาะเพชร CVD ค่ะทุกคน เขาก็จะเอาเพชร CVD ซึ่งเพชร CVD เนี่ยกับเพชรแท้เนี่ยใกล้เคียงกันแล้วก็ถูกกว่านะคะ ดังนั้นพอมาทำเป็นเพชรทรงแบบเพชรรอบวงเนี่ยราคาก็แบบอาจจะเริ่มต้นที่แบบหมื่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอะไรที่จับต้องได้นะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนคนเน้นความ quiet luxury minimal แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่ง แล้วก็เนื่องด้วยจากเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆนะคะ คนก็จะรู้สึกว่าต้องการใช้อะไรที่มันคุ้มค่าทุกคน ใส่แล้วใส่ได้กับทุกอย่างใส่ได้แบบยาวนานนะคะ ส่วนรุ่นที่ฮอตฮิตรุ่นที่ 3 ก็จะเป็นรุ่นเพชรเม็ดเดี่ยวที่มีบ่าข้างเรียบๆ และโดยเฉพาะคนที่สนใจในเรื่องของเพชร CVD หรือเพชร lab grown นะคะ ซึ่งเพชรนี้นะมันจะราคาเริ่มต้นเพียงแค่แบบหลักหมื่นถึง 20,000 ใน 1 กะรัตนะคะ เวลาที่ทำเพชรแหวนเพชรแบบนี้นะ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 ไปจนถึง 30,000 กว่าบาทก็เป็นอะไรที่แบบจับต้องได้ แล้วที่มีเพชรบ่าข้าง น่ารักน่ารักมินิมอลแล้วก็ใส่เพชร CVD ที่แบบเริ่มต้นแบบจับต้องได้นะคะ และเพชร CVD เนี่ยก็จะมีใบ cert IGI ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แบบสั้นๆง่ายๆ เพื่อเป็นการที่แบบประกอบในการตัดสินใจเผื่อ ใครที่กำลังมองหาว่าเอ๊ะถ้าเราจะซื้อวัดไซส์ยังไงนะคะ แนะนำว่าลองไปที่สาขาก็ได้ค่ะ เขาก็จะมีการแบบวัดไซส์ต่างๆ ให้ดู ใครที่รู้สึกว่าตัวเองนะคะ มีนิ้วที่แบบว่าไซส์หรือว่าสีหรือว่า undertone นะคะ แนะนำว่าสามารถที่จะเข้าไปดูที่สาขาแล้วก็ไปทดลองใส่ได้นะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าundertone ของเราเนี่ยเป็นสี warm tone cool tone หรือเป็น neutral นะคะ ใส่แบบไหนแล้วแบบสวยน่ารักอะไรเงี้ยก่อนที่จะตัดสินใจก็ได้ค่ะ ไปดูได้ที่ The Promenade นะคะ เพชรพันตราอยู่บริเวณหน้าบันไดเลื่อนนะคะ ใกล้ๆตรงข้ามกับร้าน Dot Life นั่นเองที่ขายโทรศัพท์มือถือเนาะเปิดปิดทุกวันตามเวลาห้างนะคะ หรือใครที่รู้สึกว่าไม่มีรถไม่สะดวกนะ สามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ ลงที่สถานีวงแหวนรามอินทรานะคะ จะตรงเข้าแฟชั่น แล้วก็เชื่อมจากแฟชั่นไปที่ห้าง Promenade ค่ะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราไว้เลยนะคะ นอกจากมีความรู้ดีๆ เราก็จะมีพวกเครื่องประดับสวยๆ มาแชร์ให้ทุกคนฟังกันในทุกๆวันค่ะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณนะคะที่ติดตาม